สวัสดีค่ะทุกคน วันก่อน Paa Muakdang พาเพื่อนๆชมเส้นทางขึ้นเขากันไปแล้วนะคะ วันนี้มาชมเส้นทางเข้าในเมืองกันค่ะ ถนนเส้นนี้ Paa Muakdang กำลังจะตรงเข้าไปในตัวเมืองซิดนีย์นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราขึ้นสะพานดัมมอยกันมาแล้วค่ะ ดัมมอยบีชนะคะ เรากำลังจะตรงเข้าในเมือง ซึ่งบนสะพานนี้ถนนเส้นนี้โดยปกติแล้ว รถราจะเยอะมากค่ะ จะไม่โล่งแบบนี้หรอกค่ะเพื่อนๆ บังเอิญช่วงนี้มันเป็นช่วงล็อกดาวน์ ถนนจึงโล่งมากค่ะ เนี่ยเรากำลังจะต่อขึ้นสะพานอีกอันหนึ่ง อันนี้อันนี้ Anzac Bridge ค่ะเพื่อนๆ คือสะพานแองแซกสะพาน สะพานทหารผ่านศึกนั่นเองค่ะ สะพานอันนี้จะคล้ายๆสะพานแขวนพระรามเก้าบ้านเราอะคือจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ซิดนีย์เขาก็ล็อกดาวน์ค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่ซิดนีย์นะคะ จริงๆแล้วมีหลายรัฐเลยในออสเตรเลียที่ล็อกดาวน์ แต่ว่าตัว Paa Muakdang อยู่ในซิดนีย์ก็เลยพูดถึงแค่ซิดนีย์ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วโดยเฉพาะเมืองที่เอ่อ suburb ที่ Paa Muakdang อยู่ เป็นตัวแดงหราเลย คือระบาดหนักติดอันดับโลกยอดฮิตเลยค่ะเพื่อนๆ ถึงขนาดว่าห้ามออกจากบ้านเกิน ห้า กิโลเมตรเลย แต่วันนี้ Paa Muakdang กับคุณสามี เราก็แอบออกจากบ้านกัน ตรงดิ่งเข้าในเมือง เพื่อที่จะไปโอนตังให้คุณพ่อค่ะเพื่อนๆ เราต้องรีบไปรีบกลับค่ะ เพราะว่าถ้าโชคไม่ดีมีสิทธิ์โดนตำรวจเรียกถามว่าทำไมออกมาไกลบริเวณบ้านออกมาพ้นเขต suburb ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีข่าวคนโดนปรับเกือบทุกวันเลย ปรับเยอะคนละพันเหรียญเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าออกจากบ้านแล้วโดนตำรวจตำรวจเรียกสอบถามว่าออกจากบ้านทำไม ทำไมออกมาข้าม suburb ออกมาไกลเกิน ห้า กิโลเมตร เกิน สิบ กิโลเมตร ถ้าไม่สมเหตุสมผลก็จะโดนใบปรับค่ะ วันเสาร์ที่แล้วคุณลุงสามี Paa Muakdang แกก็ไปขับ Uber ค่ะเพื่อนๆ ไปทำงานไปรับผู้โดยสาร แต่โดนตำรวจเรียกค่ะ แล้วก็จะเขียนใบสั่งพันเหรียญด้วย คุณสามีก็เลยโชว์ให้ดูว่าเนี่ยผู้โดยสารเรียกนะ Uber เขาส่งมาให้ไปรับผู้โดยสาร ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะขับรถออกมาเที่ยวนะอะไรอย่างเงี้ย ตำรวจเขาก็เลยให้ warning คือให้ใบเตือนค่ะเพื่อนๆ เหมือนกับถ้าเจออีกครั้งรอบนี้โดนปรับแน่นอน เราก็เลยกลัวกันขี้หดเลย <laughs> เราก็เลยรีบมาโอนเงินให้คุณพ่อค่ะเพื่อนๆ รีบโอนรีบกลับ กลับไปทำมาหากินอยู่ร้านเราดีกว่า ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย